เรียนท่านคณะกรรมการ กระผมนายปิยโชติ รอดหลง ครูโรงเรียนสาครพิทยาคม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาอุทัยธานีชัยนาท ผู้ขอรับการประเมินเพื่อรับรางวัลทรงคุณค่า สพฐ OBEC Award ครั้งที่ 12 ระดับชาติ ประจำปีการศึกษา 2565-2566 ประเภทครูผู้สอนยอดเยี่ยม ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษา กับผมมีคุณสมบัติครบถ้วนตามตัวชี้วัดการประเมิน ไม่ว่าจะเป็นในด้านการครองตน การครองคน การครองงาน นอกจากนี้ยังมีผลงานที่เกิดจากการพัฒนาคุณภาพการศึกษา แผนการจัดการเรียนรู้ งานวิจัยในชั้นเรียน ผลงานสร้างสรรค์ที่เกิดจากการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน จนได้รับรางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติ และการเป็นวิทยากรให้ความรู้เกี่ยวกับการกิจกรรมต่างๆ ทั้งในและนอกสถานศึกษา และผลงานที่กระผมได้นำเสนอในครั้งนี้ ผลงานการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนชื่อว่าการจัดกิจกรรมการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning เรื่องการป้องกันโรคระบาดและแก้ไขปัญหาสุขภาพรายวิชาสุขศึกษาและพละศึกษา โดยใช้หลัก BOAT Model สำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4-6 ซึ่งการจัดการเรียนการสอนในปีที่ผ่านมาพบว่านักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 มีปัญหาด้านสุขภาพ นักเรียนมีโรคประจำตัวที่พักอาศัยสภาพความแวดล้อมความเป็นอยู่ มีการแพร่ระบาดของโรคไข้เลือดออก โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา โรคไข้หวัดใหญ่ ทำให้สุขภาพไม่ค่อยแข็งแรง เข้าสู่ภาวะเด็กอ้วนขาดการออกกำลังกาย ทำให้มีสมรรถภาพทางกายต่ำกว่ามาตรฐาน และยังพบว่ามีปัญหาด้านพฤติกรรมเสี่ยง นักเรียนติดเกม ติดโซเชียลมีเดีย และรับประทานอาหารไม่ถูกหลักโภชนาการ วัตถุประสงค์การสร้างผลงานในครั้งนี้ เพื่อศึกษาและพัฒนาการเรียนการสอน โดยใช้กระบวนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning รายวิชาสุขศึกษาและพละศึกษา โดยใช้หลัก BOAT Model สำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4-6 เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน รายวิชาสุขศึกษาและพละศึกษาสำหรับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4-6 และเพื่อส่งเสริมให้นักเรียนมีความรู้ในการดูแลสุขภาพ มีทักษะการป้องกันโรค และสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ การดำเนินงานและการออกแบบนวัตกรรม กระผมได้ศึกษาแนวคิดทฤษฎี การจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning โดยยึดหลัก BOAT Model เป็นขั้นตอนการทำงานอย่างมีระบบ มีเป้าหมาย นักเรียนทุกคนต้องได้เรียนรู้อย่างทั่วถึงสอดคล้องกับเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน Sustainable Development Goal ซึ่งตรงกับเป้าหมายข้อที่ 3 คือการมีสุขภาพและความเป็นอยู่ที่ดี Good Health and Well-being โดยมีกระบวนการผลิตนวัตกรรมโดยผ่านกระบวนการ PDCA เพื่อให้การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนมีประสิทธิภาพ B Best Practice วิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ คือการทำให้ประสบความสำเร็จหรือนำไปสู่ความเป็นเลิศตามเป้าหมายโดยออกแบบกิจกรรมการเรียนที่ส่งเสริมการลงมือปฏิบัติจริง B Best Practice วิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ คือการทำให้ประสบความสำเร็จหรือนำไปสู่ความเป็นเลิศตามเป้าหมายโดยออกแบบกิจกรรมการเรียนที่ส่งเสริมการลงมือปฏิบัติจริง O Organization การจัดการเรียนรู้ให้ผู้เรียนได้จัดสาระสำคัญความคิดรวบยอดที่ได้เรียนทั้งในห้องเรียนและนอกห้องเรียนที่เป็นความรู้ทักษะสมรรถนะ และคุณลักษณะต่างๆ ที่ส่งผลให้การเรียนรู้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด A Active Learning การจัดกิจกรรมเชิงรุกที่ผู้เรียนได้ลงมือด้วยตนเอง โดยเน้นกระบวนการเรียนรู้มากกว่าเนื้อหาวิชาด้วยการลงมือปฏิบัติจริงผ่านสื่อหรือกิจกรรมการเรียนรู้ที่ผู้สอนเป็นผู้แนะนำกระตุ้นหรืออำนวยความสะดวกให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ โดยใช้กระบวนการคิดขั้นสูง T Talent Test รู้สมรรถนะตนเอง ทดสอบหรือตรวจสอบความสามารถที่แท้จริงของผู้เรียนด้วยวิธีการที่หลากหลาย ทั้งด้านความรู้ knowledge ด้านทักษะ skill ด้านเจตคติ attitude จากการเรียนรู้ผ่านการจัดกิจกรรมเชิงรุก Active Learning ความสำเร็จจากการใช้นวัตกรรมดังกล่าว ส่งผลให้ข้าพเจ้าได้รับรางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติ จากหน่วยงานองค์กรต่างๆ ทั้งระดับเขตพื้นที่การศึกษา ระดับภาค ระดับชาติ อาทิ รางวัลทรงคุณค่า OBEC Award ครั้งที่ 11 รางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติในฐานะบุคลากรองค์กรดีเด่นจากชมรมครูและผู้ปกครองแห่งประเทศไทย รางวัลชนะเลิศเหรียญทองครูต้นแบบการจัดการเรียนรู้บูรณาการทักษะชีวิต และรางวัลในระดับต่างๆ ที่ได้รับอย่างต่อเนื่อง ด้านผู้บริหารและสถานศึกษาทำให้ได้รับรางวัลจากหน่วยงานต่างๆ อย่างหลากหลาย อาทิ สถานศึกษาปลอดภัย 5 ปีซ้อน โล่เกียรติคุณโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล รางวัลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน 1 โรงเรียน 1 นวัตกรรม และได้ผ่านการประเมินคุณภาพภายนอก นอกจากนี้ยังทำให้นักเรียนได้รับรางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติจากหน่วยงานองค์กรต่างๆ ทั้งระดับเขตพื้นที่ ระดับภาค ระดับชาติ อาทิการแข่งขันตอบปัญหาสุขศึกษาและพละศึกษา รางวัลเพชรแห่งแผ่นดิน เด็กและเยาวชนต้นแบบจิตอาสา การประกวดสื่อสุขภาพอินโฟกราฟิกคลิปวิดีโอ การประกวดนวัตกรรมโครงงานด้านสุขภาพและสิ่งแวดล้อม และยังทำให้นักเรียนสามารถเข้าศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษาในสาขาศึกษาและพละศึกษา สาขาสาธารณสุขศาสตร์ และสาขาวิทยาศาสตร์การกีฬาอย่างหลากหลาย ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาสุขศึกษาและพละศึกษา ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 สูงกว่าค่าเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนด และเพิ่มขึ้นทุกปี นอกจากนี้กระผมยังได้เผยแพร่ผลงานนวัตกรรม ผ่าน เว็บไซต์โรงเรียน เพจ Facebook YouTube Channel และร่วมจัดนิทรรศการกับหน่วยงานต่างๆ นอกจากนี้
สุดท้ายนี้กระผมขอจบการนำเสนอ การประเมินเพื่อรับรางวัลทรงคุณค่า สพฐ OBEC Award ครั้งที่ 12 ระดับชาติ ประจำปีการศึกษา 2565-2566 ไว้เพียงเท่านี้ ขอขอบคุณครับ